สวัสดีครับพบกับหน่อยพากินครับ
มันได้หยัง
มื้อนี้ แม่กับตาหน่อยไปสอนหวกมาได้ หมกหนึ่ง
หยิบ หยิบหนึ่ง
หยิบหนึ่งก็เลยสิมาหมกให้ยายหมกหม้อครับ
หอม หมกจนน้ำมันแห้งจักหน่อย
ได้ให้ผู้เฒ่ากินได้ อิ่มหนึ่งอยู่ดอก ให้แม่ให้ย่า
หมกใส่ผักอีตู่
หมกใส่ผักอีตูหลายๆให้ย่ากินครับเรามักหวก หวกบ้านๆเฮา
อืม
หวกธรรมชาติครับบ่แม่นหวกเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
หอม
หอมนี่ครับ หมกใส่ผักอีตู สุกแล้วบ่แม่เนี่ย
บ่น้อยก่อน ให้น้ำมันแห้งจักหน่อย
ให้น้ำมันแห้งพี่น้องหมกหม้อ
อีกหน่อยนึง
ให้เราจ้ำกิน
ที่มันนัวบ่
ซิมเบิ่งแม่ หมกฮวกให้ยายให้
หอมจ้ะ
ย่า อันนี้แม่ก็ หน่อไม้ กินกับแจ่ว
สิเฮ็ดปลาร้าสับ
เผ็ดปลาร้าสับ
อันนี้สิผัดใส่ไข่เด็กน้อย
มันหลายอยู่ครับฮวกเนาะแม่เนาะ
แม่นแต่แยงเฮามันอันนี้
แต่ว่าผักแยงมันบ่ดีมันก็เลยบ่จมเนาะแม่
มันฮวกมันไปก่อนบัดนี้บ่ทัน
แล้วมันติดพวก เขาเอิ้น
กอขี้ไถ
ขี้ไถพร้อมมันก็เลยบ่ได้ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
แม่น
ถ้าแพ็กแยงดีๆนี่โอ้ย ได้
ต้องรอน้ำข้นๆเนาะ
อันนี้แม่เฮ็ดหยังหั่นไส้กรอกเฮ็ดหยัง
ผัดใส่ไข่ให้เด็กน้อย
อ๋อผัดใส่ไข่ให้เด็กน้อยครับ ได้เมนูให้ ย่าแล้ว หมกฮวกให้เพิ่น โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากิน เนี่ย ส่วน หายากโพด ซื้อเขาเจ้ากับมีแต่ฮวกเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
มันบ่หอมคือจั่งซี้
มันบ่หอมบ่หอมธรรมชาติแบบเฮาหามาเอง
นะ
สะอาด นอกทงเฮาเลยนะแม่นะ
หาเฮาเลย
หน้าเฮาเลยครับขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากินฝากกด Subscribe หน่อยพากินพร้อมเด้อครับเด้อพี่น้อง หมกฮวกครับเปิดให้มึงอีกเทีย
ใกล้สิได้แล้วแห้ง
ใกล้สิได้แล้ว หอมหอมผักอีตูขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้ามึงคลิปกับไปมึงคลิป สอนก็ลองเข้าไปเมืองแม่มะลิครัวบ้านๆนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ